สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trip and Trick Excel สำหรับ Trick and Tip Excel วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าหน้ากระดาษ ให้อยู่กึ่งกลางก่อนที่จะพิมพ์กันครับ ส่วนขั้นตอนการทำสามารถทำได้อย่างไรบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกให้ไปที่ไฟล์ครับ คลิกที่พิมพ์ เมื่อมาที่พิมพ์แล้วจะสังเกตได้ว่าตอนนี้หน้ากระดาษของเราชิดซ้ายอยู่นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษ เมื่อปรากฏหน้าต่างตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมา ให้ไปที่แถบเมนูระยะขอบ หลังจากคลิกที่แถบเมนูระยะขอบ ไปที่ตัวเลือกกึ่งกลางหน้ากระดาษ คลิกตามแนวนอน จากนั้นกดโอเค เพียงเท่านี้หน้ากระดาษของเราก็จะอยู่กึ่งกลาง พร้อมที่จะพิมพ์ออกมา หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ